พาท่านผู้ชมมาดูผักอินทรีย์นะครับ ผมปลูกในกรงตั๊กแตนนะครับ เนาะมีกรงตั๊กแตนบางส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ผม ก็จะเอามาปลูกผักนะครับ ก็มีเลี้ยงนะครับ รุ่นรุ่นนี้ครับนี่ ผมกำลังเลี้ยงอยู่ก็มีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผักกันนะครับ เนี่ยก็ใช้มุ้งนะครับ คือเราไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ แมลงเขาไม่มารบกวนนะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอกนะครับ เนี่ยดอกกำลังมาครับ อันนี้กำลังมาครับ ตัวนี้เราจะตัดดอกไป ลวกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งใบนะครับ ที่กิน ลวกกินน้ำพริกใช้ใบนะครับ เนี่ยต้นก็สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นต้นนะครับ ที่เอามาอีกรุ่นหนึ่งครับ เพาะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดคอสนะครับ กินน้ำพริกได้กินสลัดก็ได้ครับ นี่ นะครับ สวยงามนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมจะปลูกในตะกร้านะครับ ตะกร้าแบบมีรูอย่างนี้เลยครับ ผม ใส่ดินใส่ปุ๋ย ใส่แกลบต่างๆนะครับ แล้วก็หมักนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ผมปลูกได้สวยๆงามแบบนี้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ ผมรดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรดนะครับ แค่นี้ครับผมแล้วก็ที่เหลือจะเป็นปุ๋ยคอกแค่นี้ครับ ก็ อย่างที่เห็นเลยครับผม โตสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผม นี่ฮะ ขอบคุณครับ